สวัสดี FC ยามเย็นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ คือเก่าเหมือนเดิม อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งอยู่ท่า คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ก็คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมแหละ มาบ่นสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังเนาะ กับสถานการณ์ชายแดนเนาะ ก็พอดีว่า ก็ FC ก็คงจะได้ดูแล้วเนาะ ข่าวคราวที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งน้ำมันไปเขมรน่ะเนาะ ส่งน้ำมันไปเขมรนั่นแหละ คือตอนนี้ก็ <laughs> โยนกันไปโยนกันมา จับมือใครดมไม่ได้ <laughs> คือไม่รู้ว่าใครส่งน้ำมันไปให้เขมร อิหยังประมาณนั้นนั่นแหละ ดูจากข่าวแล้วก็ โอ้ย ดูจากข่าวแล้วก็เห็นข่าวแล้วก็เศร้าใจพี่น้องเอ้ย ไอ้ทหารก็รบแทบตาย ไอ้คนส่งไอ้น้ำมัน คนส่งน้ำมัน ส่งสินค้าก็ส่งอยู่ตลอด คือไม่ได้คิดถึงเรื่องประเทศชาติอะไรเลย ผมมองเบิ่งว่า ทั้งๆ ที่เขมรนี่คือมันยิงคนไทย ฆ่าคนไทยอยู่ก็ได้ นายทุนก็ดีเนาะ ผมว่าสำคัญไอ้นายทุนนี่แหละ เห็นแต่ประโยชน์ เห็นแก่ได้นะ คือจั่งผมสิยกตัวอย่าง อย่างเช่น เรื่องไอ้ขายน้ำมันแบบเนี้ย ถามว่าไอ้ <coughs> นายทุน บริษัทใดส่งน้ำมันให้เขมร ก็คำตอบก็จัก ไม่รู้ ไม่ได้ส่ง คือทั้งๆ ที่ผมบอกเลยว่าไอ้คนขายเนี่ยมันรู้อยู่แก่ใจน่ะ มันรู้อยู่แก่ใจว่ามันขายให้เขมร ยกตัวอย่างเช่น ไอ้ที่น้ำมันตอนเนี้ยที่มันส่งไปลาว ส่งไปลาวแล้วกะ ส่งไปลาว เข้าทางลาวปุ๊บ แล้วก็เอาเข้าเขมร ผมถามว่าไอ้คนที่บอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ได้ขายให้เขมรน่ะ ผมถามว่า ก่อนที่สิมีสงคราม ก่อนที่จะมีสงครามน่ะ ประเทศลาวน่ะ เขาเรียกว่า คือเขาเรียกว่าออเดอร์หรือว่าประวัติการซื้อขายน้ำมัน แต่ละปี หรือว่าหลายปีที่ผ่านมาน่ะ ประเทศลาวเขาซื้อน้ำมันจักลิตร เอ้า สมมุติว่าแต่ละปี 10 ปีที่ผ่านมาน่ะ อันนี้สมมุติเนาะ สมมุติว่าประเทศลาวเนี่ย สมมุติว่าประเทศลาวเนาะ เขาซื้อปีละ 10 ล้านลิตรแบบเนี้ย ปีละ 10 ล้านลิตร 10 ล้านลิตร ปีหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสัก 9 เนาะ ประมาณ 9,000 9,000 ไม่ใช่ 9,000 สิ ตีไปว่าปีหนึ่งลาวเนี่ยซื้อน้ำมันจากไทย 10 ล้านลิตร ถ้าเฉลี่ยมาเป็นเดือน เฉลี่ยมาเป็นเดือน ก็ตกอยู่เดือนละ 9 ล้านเนาะ แม่นบ่ล่ะ ไม่ใช่ 9 ล้านเนี่ย เดือนละ 1 ล้าน เดือนละ 1 ล้าน แม่นบ่ล่ะ แล้วทีเนี้ย ในสถานการณ์แบบเนี้ย ประเทศลาวเขาได้สั่ง 1 ล้านลิตรเหมือนเดิมไหม ถ้าเขาสั่งเป็น 3 ล้านลิตร 4 ล้านลิตรแบบเนี้ย อันนี้มันคือผิดปกติแล้วแม่นบ่ ทำไมคุณถึงไม่รู้ ถึงเจ้าสิขายให้ลาวก็ตามอะ ผมว่าคือกระบวนการนี้นะมันเป็นกระบวนการสมคบคิด ผมว่า คนรบก็รบไป คนตายก็ตายไป คนเจรจาก็เจรจาไป ไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย โดยเฉพาะนายทุนเนี่ย ผม ไอ้คลิปเกี่ยวกับนายทุนเนี่ย ผมก็ได้บ่นให้พี่น้องฟังแล้วแหละ นายทุนนี่คือควบคุมทั้งระบบพี่น้อง ควบคุมทั้งรัฐบาล ควบคุมหมดเลย พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าหยัง พี่น้องดูนโยบายแต่ละอย่างที่ผ่านมา หรือแม้แต่กฎหมายเนี่ย หรือแม้แต่กฎหมายเนี่ย เอื้อนายทุนทั้งหมดเลย คืออย่างปีที่แล้วอิหยังนะ ห้ามอะไรนะ ห้ามเลี้ยงหมู เลี้ยงสุกรอะไรน่ะ เลี้ยงต้องไปจดนู่นนี่นั่น ยุ่งยากลำบากนะ เห็นบ่ คือดูแล้วเนี่ยมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย หรือว่าเรื่องราคาสินค้าอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย คือจะเอื้อแต่นายทุน คือจั่งอีกอันหนึ่งก็คือจั่งไอ้สินค้าเนี่ย สินค้าทางการเกษตรเนี่ย อย่างเช่นข้าวเนี่ย ข้าวมันสำปะหลังซุนี่ มันคือลำพังอะ ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย มันก็ราคาไม่ค่อยสู้ดีอยู่แล้ว แต่นายทุนก็ยังไปนำเข้า ยังไปนำเข้าสินค้าทางการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอีก ราคามันก็ยิ่งตกไปอีกแม่นบ่ล่ะ แต่ตรงกันข้าม พวกไอ้อะไรนะ พวกปุ๋ยแบบเนี้ย ปุ๋ยเนี่ย ที่มันขาดแคลนอยู่แล้วน่ะ แล้วทำไมไม่นำเข้ามาให้มันเยอะๆล่ะ เห็นว่าปุ๋ยมันราคาแพงน่ะ ทำไมไม่นำเข้ามาให้มันล้นตลาดบ้าง ให้มันเยอะๆบ้างล่ะ ให้ชาวนาเกษตรกรได้กำไรบ้าง ได้มีประโยชน์บ้าง อันนี้อะไร คือกดแต่ชาวนา เอาเปรียบแต่ชาวนา เอาเปรียบแต่ประชาชน เห็นไหมพี่น้อง มันคือระบบนายทุน มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คือกันกับสงครามอันนี้ก็ได้ จับมือใครดมไม่ได้ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจนะ พี่น้อง ผมเชื่อว่าพี่น้องก็รู้แหละว่าประเทศไทยนี่คือ ใครคือตัวการ สำหรับผม ผมมองว่าก็พวกนายทุนนี่แหละ พวกที่มีประโยชน์นั่นแหละ พวกที่มีผลประโยชน์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาสิโนอิหยัง ไอ้สแกมเมอร์ ไอ้หลอกลวงอิหยังซุมนี้ ก็ผมว่าเจ้าหน้าที่รัฐในประเทศไทยนี่แหละ ผมว่าต้องมีส่วนรู้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราปะติดปะต่อนะพี่น้อง เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์น่ะ ที่เขาเรียกว่าที่เกิดขึ้นน่ะ หลังจากที่สงครามมันอันนี้แล้วน่ะ คือเราโยงไปโยงมาเนี่ย มันดูแล้วน่ะแบบทั้งนักการเมือง ทั้งนักวิชาการอะไรพวกเนี้ย คือเหมือนมีส่วนเอี่ยวเกี่ยวข้อง ผลประโยชน์ทั้งนั้นพี่น้อง กฎหมายก็เหมือนกัน กฎหมายก็เอื้อนายทุนทั้งนั้น ประชาชนทำผิดนี่ โอ้ย จับติดคุก เป็นจริงเป็นจังอะ แต่พอคนรวยคนมีเงินแบบเนี้ย คนที่มีเงิน คนที่เป็นนายทุนน่ะ เฮ็ดผิดกฎหมายเป็นไดพี่น้อง มีคุก VIP ด้วย เผลอๆ อาจจะไม่ได้ติดคุกก็ได้ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะผมว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเฮาน่ะ มันถูกควบคุมด้วยนายทุน มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันถึงบ่ไปไสมาไส ระบบมันเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่า <laughs> สมัยต่อไปเนี่ยสิเลือกไผก็พิจารณาเอาพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ดูข่าวแล้วก็เห็นแล้วก็หดหู่ใจ ทหารก็รบ ทั้งรบ ทั้งตาย ทั้งบาดเจ็บ แต่ว่าพวกนายทุน พวกไอ้ข้าราชการอะไรพวกนี้ พวกนักวิชาการอิหยังซุมนี้ก็ พวก สส สว ซุมนี้ก็เหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเลย ดูทรงแล้วนี่ เผลอๆ ทหารอาจจะได้ตายฟรีซะด้วยซ้ำนี่ ดูทรงแล้วนี่ เผลอๆ อาจจะตกลงผลประโยชน์กันก็ โอ้ย โอ้ เนาะ พูดมาแล้วก็หดหู่ใจประเทศไทย โอเค ส่ำนี้แหละ